นะคะ
อ้า
เฮ้ยโอ้ยเอานี้นะ กันอันรีบกระดาษ มาจ้า
โอ้ย
โอ้ โอ้เสียวเสียวอู้ เก่งมากเก่งมาก วิ่ เกียบเขาไม่ยายเลียน
เหยียบเลยเด้อ
มาจ้า
เหยียบแล้ว อุ้ยเหยียบแม่นบ่เหยียบแม่นบ่
อย่ามาถือหัวกรรมการ
เขาแบบกระลึบกึบเลย
จ้า ไป ฉันไม่ออมแล้วนะฉันไม่ออม
โอ้
ฉันไม่ออม ฉันไม่ออมแล้ว เอาให้ได้
โอเคมาขอแม่นๆขยายแปลให้เข้า อู้ เดี๋ยวยายเลียน น้องอยู่ขอบแล้วนะคะ มาสิ โอ้มีแน่ตันมาอยู่
โอ้
เอาให้เข้า
โอ้
เลียน เจ้าออมไม่ค่อยตี
ค่อยอ้อมซื่อๆค่อยอ้อมซื่อๆ ค่อยอ้อมซื่อๆดอก
เอาออมกะออมกันออมนะ
อ้อมให้เจ้าซื่อๆ
ว่าสว่าออมให้นะ
เอาให้เข้านะ อุ้ย
เลียน
แค่ไปอยู่นี่
เจ้าคือออมดนค่ะ
เอาให้เข้าค่ะเอาให้เข้ามา
โอ้แล้วออมให้ยายแปะสิโอ้
เอาให้เข้านะลูกเดียวจอดชนะเลยนะมา
อย่าออมโดนหลายข่อยปวดเอว โยนได้ก็ได้รวด อย่าแต่มาให้ออมโดนไปนั่นเจ้าออมโดนแท้เดี๋ยวนี้
บ่ได้ ยังว่า สิออมบ่ออม สิออมหรือบ่ออม ออมหรือบ่ออม
เดี๋ยวแม่นอยู่นะคะแต่ว่าไม่เข้ามา
ออมหรือบ่ออม ยังว่าบ่ออมยังว่าบ่ออม
เกือบยายแปรเมื่อกี้
เอ้ย
โอ้ไปทางนั้นแล้ว กระลึบกึบ
เฮ้ย
กระลึบกึบเลยนะให้เข้าแบบกระลึบกึบ กระลึบกึบ
กระลับกับแกบ
เกือบแห้งโพด
แตก
เกือบแห้งโพด กระลึบกึบกระลึบกึบแห้งเกิน ไอ้
เดี๋ยว
ไอ้
เลื่อน จะตัวมาห่างกันตาหรือเปล่า
กระลึบกึบดิเหรอ
เข้าเร็ว พื้นที่มันเหลือน้อยแล้ว
โอ้
ใครทำเข้า ชนะไปเลยจ้า
อืม โอ้
โอ้ยก็จะเป็นออมโดนดอกปวดแอว
ไม่ออมเลยนะ ไม่ออมไม่ออม บ่ออม บ่ออมบ่ออม
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
เร็วๆยังว่าบ่ออม
เอาให้จบ
บ่ออมเอา
อุ้ย อุ้ยเอาให้ได้ค่ะเอาให้ได้ ว้า
เยี่ยมปี
ว สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ยอุ้ย โอ้
ไป
โห
ตำตำตำปั๊มปั๊มปั๊ม
ครั้งที่หนึ่ง มา
เลี่ยน
เดวเดว
ได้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 
เลี่ยน อันใดก็สร้างแต่ว่าเฮาเงินเฮานำกัน
เออบ่เป็นหยังขอแต่ให้ได้ใบพัน
ห้องไว้ห้องไว้ห้องไว้อย่าไปเหยียบห้องมาเลี่ยน
ฮ่า
ห้องไว้เลี่ยนห้องห้อง
ฮ่า
เจ้าห้องซะขัน
บาทยายเรียนครั้งเดียวจบ
ข่อยวัดเป็นน้ำเจ้าห้องเด้ฮ่าฮ่า
จ้า
มาจ้ะกรุณาเอาขาออกจากรางวัลนะอย่าไปซูมนะ
โอ้ย ไป พันมาพันมา
แล้วว้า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 ว
พันพันละพันพันพันมา ได้ได้ได้พันมา พันพันละพันมาพัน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 ดูพันก็ได้ห้าก็ดีห้า
เลี่ยน
ได้ ว้าว้าได้ยี่หลีได้แล้วเจ้าให้ได้เด้อยังใบหนึ่งอยู่เอาให้ได้เด้อเปเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มายายแปร
เอาฝากความหวังไว้นะคุณเปเอาให้ได้
เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน เลี่ยนเลี่ยน
จ้ะ
เอาขาพาดข้อไว้อย่ามาใกล้นี่ คอยเหี่ยวแบ่งพันเทียนหนึ่งแล้ว
เอาได้เอาได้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 พันมาพันพัน
เบาแล้วมามามา พันมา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 
พัน จอด
มันบ่มา
จอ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 
บ่มา บ่มา พันบ่มา มาแต่ 50 บา
ได้ทำนี่เฮาเนาะมื้อนี้เฮาได้อยู่ซ้ำนี่ล่ะ
ท